มาลองเล่นคอมโบ โอ Impact Deck X ซึ่งจะใช้คู่ฝึกเป็น Shelter Deck มาลองเฉยๆนะครับ ไม่ได้แนะนำ Impact Deck นี่ Ratchet Crimson Bit dot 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 จะมีการเปลี่ยนคอมโบไปเรื่อยๆ ระหว่างคลิป ไปดูกันเลยครับ มา Impact Deck อันนี้ก่อนเลย มาดูกันว่าสู้ Shelter Deck X Ratchet Impact Bit Accel จะเป็นแบบไหน 4 2 1 go shoot โอเค อุ้ย ทำ Shelter ไม่มีที่ไปเลย โอเค เอาใหม่นะครับ 4 2 1 go shoot โอ้อีกแล้ว โอ้ อุ้ยตาย เอาอีกรอบ 3 2 1 go shoot อีกรอบกับ Shelter Deck โอ้ สองคนนี้สู้กันแล้วฟินสุดๆ โอ้ โอ้โห ตอนแรกก็ปั่นหมุนเขาได้สวย สุดท้ายก็ burst finish คอมโบนี้ลองสู้กับ Crimson Ratchet Unicorn Bit Impact กันดู เฮ้ยผิดตัว 3 2 1 go shoot อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 เอาใหม่ เอาใหม่ 4 2 1 go โอ้ย ที่ชูเชือกใช้ครั้งแรกก็แบบนี้เลยครับ 3 2 1 go shoot อุ้ย แจ๋ว 4 2 1 go shoot แล้วก็ 4 2 1 go โอเค โอ้ หลบแดชเขาไปได้ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ตายใจนะครับ เพราะคอมโบ Crimson ตัวนี้ครับ มันหมุนได้ นาน Three, two, one, go shoot. โอ้ มันแต่เล่นกับเชลเตอร์แล้วสนุกกว่า Three, two, one, go shoot. อุ้ย สะท้อนเขาออกลายแล้วเขาก็เสียการทรงตัว เพราะการชนลายแล้วเขาก็ตู้ออกไปเลย Three, two ความสามารถของบิดดอท Three, two, one, go shoot. คือการเอียงง่าย Three, two, one, go shoot. ไม่ต้องนับก็ได้นะ ตุ้ม อิมแพคเอียงเลย โอ้ โอเค แล้วมันก็มาปั่นหมุนให้อิมแพคชนะ What? ชุดใหม่ชุดใหม่ โอ้ชุด แล้วก็ปล่อยคิมสันการูด้าลงไป อุ้ย ตีกระเด็นเลยทุกคน อู้ น้ำหนัก 39 ก็อย่างนี้แหละเนาะ Three, two, one, go shoot. อุ้ย มา เรามาเปลี่ยนคอมโบมาลองกัน เดี๋ยวขออนุญาตคิดก่อน บิดกับลัชเชตก็ยังเหมือนเดิม เฮ้ย ลัชเชตกับเบดก็ยังเหมือนเดิม แต่บิดเป็นฟรีบลอน เรามาลองกัน ลองกับโกเลมล็อกบิดดอทแล้วก็ลัชเชตวีลอตกัน Three, two, one, go shoot. Three, two, one. Three, two, one, go shoot. Three, two, one, go. No ก็ได้นะ อุ้ย โอ้ อุ้ย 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 โอ้ อีกรอบนะครับ เล่นกับโกเลมล็อกแล้วมันนาน เสียเวลา Three, two, one, go shoot. Three, two, one, go. โอ้โห Three, two, one, go shoot. Three, two, one.
ปล่อยล็อกลงไป แล้วก็ปล่อย Impact ตาม โอ้ คอมโบนี้ Impact นิ่งใช้ได้นี่ โอ้เกิดอะไรขึ้น เจ้าล็อกน้อย เจ้าล็อกน้อย โอ้ โดนตีแปลกนะ โกเลมล็อกมันไม่ได้เอียงง่ายขนาดนี้ แล้ว Impact จะไปปั่นหมุนให้มันทำเพื่อ โอ้โห ดูเสียเปรียบคอมโบดากุลน่าดู แล้วก็มาเปลี่ยนคอมโบกันอีกครั้ง Impact โตโตเดขอคิดก่อนแป๊บ แล้วเจ็ดอันไอวิซาลอสแล้วก็บิดรอดมาดูไม่รู้ว่าเป็นไง มาไปดูกัน ตัวแรกก็ให้สู้กับน้องเชลเตอร์ที่เป็นลัทเทสอิมแพกแล้วก็อีแอ็กเซล 4 2 1 คือชุดโอ้ย 4 2 1 คือชุดโอ้ที่ชูเชือกแสนบังคับยาก อุ้ย อิมแพคชนะ บังคับยากใช่บังคับยากมาก 3 2 1 shoot เพราะงี้ไงผมเลยชอบใช้ที่ชูฉาย 3 2 1 อุ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ผมแบบเหลือๆมาต่อไปก็สู้กับคิมสันคอมโบเดิมที่แนะนำไปก็บีเอ็มเด็กและเจ็ดยูนิคาเลยนะ 3 2 1 go shoot อุ้ย อุ้ย โอ้อิมแพคชนะ แต่เมื่อกี้ขี้โม้มากเลยเมื่อกี้ขี้โม้มากเลยทุกคนเมื่อกี้รอบเมื่อกี้อุ้ยเต้นบีบอย 4 2 1 get go shoot 3 2 1 go shoot คลิปนี้มาเปิดคอมเมนต์ด้วยกันอีกครั้งนะครับ อู้อ้อน้องไม่ แต่ก็ดีนะ ไม่ over สักที มาสู้กับ เออพลาดไปก็คงไม่ได้ Silver Wolf นี่ ตัวเด็ดดาวประจำทีม 3 2 1 go อู้ไอ้เคียงลบ 3 2 1 go โอ้ย อุ้ยยังแข็งใช้ได้ โอ้ตีเลยตีเลยอิมแพคปั่นโอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยซิวปั่นหมุนให้น้องหน่อย เออ ซิวปั่นหมุนให้น้องอีก ปั่นหมุนให้น้องอีก ปั่นหมุนให้น้องอีก เออ อ้าว ไม่ อีกรอบ อีกรอบ 3 2 1 go shoot โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย 3 2 1 go 3 2 1 go shoot เมื่อกี้เกือบแอร์เลยทุกคน อุ้ย Impact โอ้โอ้โห นานใช้ได้ Impact ตัวนี้หมุนนาน โอ้ไปเลย เยี่ยม ปั่นหมุนอีก ปั่นหมุน เออ อ้าว คิดว่าจะให้น้องวูฟปั่นหมุน คือต้องอธิบายเสียงตึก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  มาต่อมาแล้วก็มาเปลี่ยนคอมโบน้องกันอีกครั้ง เป็น อะไรดีนะโอเค โอเค โอเค เป็นน้อง Impact ตัวนี้360 Under Needle อุ้ยลืมบอกไปบิดรัดมาพอดีน่าจะลองเอาไปใส่กับวิสาล็อตดูได้นะครับ Ready set โอเค นี่ Ready set 3 2 1 สู้กับซิลคอมโบนี้นะครับ 3 2 1 go shoot ที่ชูเชือกก็แบบนี้นะครับ ชุดไม่ค่อยจะตรง 3 2 1 go shoot อุ้ย 3 2 1 go shoot อุ้ย 3 2 1 go shoot โอ้ยดีด น้องดีด น้องดีด ที่ชูเชือกดีดเป็นรอยเลยครับ Impact ตีมัน Impact น้องดีด น้องดีด เออ น้อง น้อง ไม่ต้องไปปั่นหมุนให้น้องซิลเวอร์นะ น้องตีมันเลยอ้า Has Dominant มาและ VIP ครับ เรามาลอง Wizard Rod เป็น Attack Type กัน ปกติผมใช้ Hexa นะฮะแต่คราวนี้เปลี่ยนเป็น Bit Impact Deck แทน มาสู้กับตัวคู่ใจผมอย่างตัวใหม่คู่ใจผมอย่าง Impact ตัวเด็กที่ว่าจะเอาไปแข่ง G2 4 2 1 แล้วก็ปล่อยล็อตตามลงไป เก่งอยู่นะ เก่งอยู่นะ เก่งอยู่นะเนี่ย อุ้ย ขนาด attack ยัง spin finish โอ้โห ควรเปลี่ยน ratchet ให้มันแรงกว่านี้ นี่เบามาก
แล้วมาทานข้าวนะ
จ้า โอเค มา ratchet Unicorn กันแล้วกัน มาสู้กับดาวดวงเด่นอย่าง Impact Deck อีกรอบ Ready Set 4 2 1 go shoot โอ้ ตีแรงมาก combo นี้แนะนำนะครับ โอ้ Ratchet Unicorn บิด Impact Deck Wizard Rod เนี่ยแนะนำ combo นี้เลย แล้วก็ยัง spin finish ไปได้อีกด้วย งั้น Wizard Rod combo นี้เจอกับซิล4 2 1 go shoot โอเค แล้วก็ปล่อยล็อตลงไป อุ้ย แรง แล้วก็เดิมทีล็อตก็ชนะซิลเวอร์อยู่แล้วนะครับ ไม่รู้พอเปลี่ยน โอ้โห ยังชนะอีก พอเปลี่ยนเป็น attack ยังชนะอีก อุ้ย best จริงๆ เนี่ยล็อตสมเป็น meta แต่ combo นี้น่าจะ meta ใหม่นะครับ combo Ratchet Unicorn แล้วก็บิดเนี่ยครับ โหดมาก ลองเป็นใช้กันดูได้ สู้กับน้องคิมสันอันเฮกซ่า Ratchet Silver Wolf กันบ้าง 4 2 1 go shoot แล้วก็ปล่อยน้องรอตตามลงไป โอ้โห ล็อตกับล็อตมันมีสิทธิ์เจอกันแล้วดีดกันออกเวลาเจอ Wizard Rod ในงานแข่งแล้วล็อตเจอล็อตอะครับ มีสิทธิ์ดีดกันออกง่ายมาก แล้ว combo เนี้ยเป็น Attack Type อาจจะดีดล็อตออกได้ง่ายมาก มาเรามาให้มันสู้กับ Golem Rock Ratchet Crimson ปรีบอกัน 4 2 1 go อุ้ยตก แล้วก็ปล่อยล็อตตามลงไป เฮ้ยคราวนี้ dash มั่วคราวนี้ dash มั่วเกินน่าจะแพ้นะเฮ้ย ชนะ ชนะด้วย ชนะ spin ด้วยนะเนี่ย โหแปลกมาก อุ้ย dash ไม่โดน dash สั้นๆ แล้วก็โดน แล้วก็ทำให้เขาเสีย stamina แล้วก็ยังคง stamina ตัวเองไว้ได้ แล้วก็ตีอย่างแรง แล้วก็ได้สปิการ spin finish เขา โห เบสล็อตนี่ก็เบส stamina ยังอยู่เลยถึงจะไอ้นี่ ถึงจะกลายเป็น attack ก็ยังเป็น stamina โอ้โหดมาก มา ยูนิคอร์น combo หลักผมต้องเจอกันสักทีแหละ three two one go shoot three two one go shoot เอาเฮ้ย ชนะด้วย Three two one go shoot three two one go โอ้ย dash โดนไปครั้งหนึ่งโอ้ยวิ่งรอบๆแล้วก็ตีอย่างเบาๆ แล้วก็ตีเข้าไปอย่างรุนแรง ตอนนี้ยูนิคอร์นได้ทำการเสีย stamina ส่วนปีศาจรถก็รักษา stamina ของตัวเองเอาไว้โหโหดมากทุกคน อุ้ยโอ้โห Impact Drake ดาวเด่นของเราจะชนะไหม เรามาเปลี่ยน combo น้องกันเพื่อมาลองกัน ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Impact to the Deck แล้วก็ใส่ Ratchet อันนี้ดีกว่า 160 แล้วก็160สิจ๊ะ160จ้ะ อันนี้ดีกว่าเฮกเฮกเฮกดีไหมเฮกเออ สีเข้าดีน่าจะสวยดี <laughs> โอเคแล้วก็ Ready set go ไม่รู้จะ shoot ใครก่อนเลยแบบเนี้ยหมุนหมุนน้อยทั้งคู่ แล้วก็ Impact Drake ก็ได้กระแทกกำแพงไป shoot โอ้ ไม่แนะนำ Impact Drake 160 Hexa นะครับ ไม่ดี งั้นเป็น Impact Drake 160 อันนี้ดีกว่า เออเลือกยากจัง ขอยืมหน่อยแล้วกัน ทันพอย Ready set go สี่อุ้ย ทุกคน สีเข้ามาก สีเข้ามา 3 2 1 go shoot อุ้ย ล็อตตกเลย ที่ชุดเชือกใช้ครั้งแรกก็ยากแบบนี้แหละครับ อุ้ย อุ้ย Impact Deck ใช้ยางยับยั้งไม่ให้วิสาล็อตขึ้นลาย Extreme เฮ้ย คอมโบ Impact Deck นี้ไม่ดีต้องเปลี่ยนคอมโบ นี่จะเปลี่ยนไปถึงไหนไม่รู้ มา เรามาเลือกหนทาง ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า มัน stuck combo เกินไป มัน stuck combo ดานบัตเตอร์เกินไป งั้น จะใช้คอมโบนี้ชนะให้ดูเลย บิดเป็นบิด W Ratchet 160 เอง เฮ้ย โอ้สวยจัง ไม่เคยเห็นวิสาล็อตหยุดแบบนี้มาก่อนเลย เท่าที่เคยเห็นก็มีดานบัตเตอร์อะโอ้ไม่อยากเก็บเลยแต่ก็ต้องเก็บ สี่โอ้ย two one go shoot ทำให้เคาน์เตอร์แรงชนะแน่ shoot อุ้ยเคาน์เตอร์แรงมาก เมื่อกี้ดีดวิสาล็อตกระเด็นหนักหน่วงมาก โอ้โห ก็น้ำหนัก 39 กรัมอะเนาะ แล้วก็ spin finish ด้วยน้ำหนักกะ Ratchet ที่ spin finish เร็ว ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ชอบคอมโบไหนก็ไปทำตามกันได้ โดยเฉพาะล็อตในอันสุดท้ายผมจะคงไว้ใน deck ตลอดเลยแหละ bye bye